ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมนายสุรเดช จีรัตน์ทิติเจริญสมาชิกวุฒิสภาครับ วันนี้เองผมขออภิปรายเรื่องรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการของ รอบเมษายนถึงมิถุนายนตามแผนนะครับปฏิรูปประเทศนะครับตามมาตรา 270 แห่งรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยหน้าที่และอำนาจในการติดตาม เสนอแนะและปฏิรูปประเทศนะครับหรือตสลที่พูดถึงกันนะครับจากที่ผมเองมีเวลาจำกัดขอพูดแค่ในประเด็นปฏิรูปนั้นมี 12 ด้านนะครับผมแค่พูดในด้านที่ 5 ด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ด้านเศรษฐกิจมีทั้งหมด 55 เรื่องผมขอพูดแค่เรื่องเดียวนะครับคือเรื่องในประเด็นของประเด็น เรื่องและปฏิรูปที่ 26 นะครับในเรื่องของ connectivity นะครับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศนะครับตามยุทธศาสตร์ชาติด้านโครงสร้างพื้นฐาน และก็ระบบโลจิสติกส์นะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายนะครับในการขนส่งสินค้าทางรางที่เพิ่มขึ้นตามยุทธศาสตร์ชาติครับ ท่านประธานครับการพัฒนาประเทศเราทราบดีแล้วว่าประเทศไทยนะครับเป็นโครงสร้างประเทศที่ให้ความสำคัญด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นอันมากนะครับและซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนนะครับในการกระจายความเจริญต่างๆนะครับยังสังคมสู่พื้นที่ต่างๆนะครับรวมกระทั่งนโยบายทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ที่เชื่อมโยงไทยมีเป้าหมายสำคัญนะครับในการส่งเสริมและการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ แล้วก็ รองรับความต้องการของประเทศโดยมุ่งหวังนะครับในการเชื่อมตลาดนะครับแล้วก็ห่วงโซ่การผลิตอย่างมีเอกภาพ และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศให้เท่าเทียมกับการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนะครับของ สังคมโลกนะครับแต่ท่านประธานครับในส่วนของ ในการติดตามนะครับซึ่งติดตามการปฏิรูปหรือต่อนะครับสทรอันนี้พูดถึงการติดตามก่อนนะครับผมเองก็จะพูดเรื่องการขนส่งทางรางที่เพิ่มขึ้นตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับเพื่อลดต้นทุนในการขนส่งและก็สนับสนุนให้การสามารถในการแข่งขันนะครับด้านโครงสร้างพื้นฐานของไทยดีขึ้น ท่านประธานครับ มันมีโครงการหนึ่งนะครับที่ผมติดตามอยู่นะครับคือโครงการสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่อง ICD ที่ลาดกระบังนะครับซึ่งเป็นสถานีให้บริการขนส่งสินค้าในรูปแบบตู้สินค้าคอนเทนเนอร์นะครับเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2539 นะครับในรูปแบบให้เอกชน นะครับเป็นผู้รับสัมปทาน ประกอบการเพื่อใช้ในการให้เกิดความคล่องตัวในการบริการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการทั้งความสะดวกรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพในการให้บริการเพื่อขนส่งสินค้าและดำเนินการทางพิธีการทางศุลกากรและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยมีการขนส่งสินค้าทั้งส่งออกและนำเข้าในราชอาณาจักรไทยนะครับโดยการลำเลียงสินค้าผ่านตู้ในลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ผ่าน ICD ลาดกระบังนะครับทั้งทางบกและทางรางซึ่งมีจำนวนนะครับในการเข้าออกบริเวณดังกล่าวนั้นประมาณ1ล้าน TEU ต่อปี หรือเทียบง่ายๆก็1ล้านตู้ TEU ต่อปีคือ1ล้าน เที่ยวนะครับซึ่งเป็นประกอบด้วยขนส่งทางราง 400,000 TU ต่อปีแล้วก็ทางบกนั้น 800,000 TU ต่อปี แต่ท่านประธานครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าสัมปทานดังกล่าวนะครับซึ่งที่บริหารในท่าเรือ ที่ใน ICD ลาดกระบังนี้ นะครับหมดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2554 นะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีผู้ประกอบการเลยนะครับในอย่างเป็นทางการนะครับทั้งที่เวลาล่วงเลยมา 10 ปีแล้ว ท่านประธานนึกภาพดูครับ เรามีสถานี บรรจุสินค้าส่งออกและนำเข้าไปยังต่างประเทศผ่านสินค้า นะครับ นะแล้วก็ทางการรถไฟเอง ก็ได้มอบหมายนะครับเห็นว่า ธุรกรรมแบบนี้ควรจะให้เอกชนทำนะครับแล้วก็ให้เอกชนทำมีสัมปทานแต่สัมปทานหมดเมื่อเกือบ10 ปีแล้วปัจจุบัน นะครับยังไม่มีผู้รับสัมปทานเลยนะครับ ทำให้เกิดไม่มีการพัฒนาในพื้นที่ดังกล่าวไม่มีประสิทธิภาพ ทันสมัยขาดความชัดเจนในการตัดสินใจ ทำให้เสียโอกาสในการพัฒนาและส่งเสริมสินค้าทางรางให้เพิ่มสูงขึ้น ตามยุทธศาสตร์ชาติตามด้านความสามารถในการแข่งขัน พร้อมทั้งเป็นการขาดนะครับขาดการสนับสนุนการส่งออกสินค้าอย่างต่อเนื่องหลายรูปแบบ อย่างไร้รอยต่อแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีการเชื่อมโยงต่อสินค้ารูปแบบต่างๆนะครับรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านโลจิสติกส์ต่างๆนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบนะครับบริเวณ ICD ลาดกระบังซึ่ง ตรงข้ามกับสถานี ที่ตรงข้ามกับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับพื้นที่ดังกล่าวนะครับเราให้สัมปทานนะครับหมดมา10 ปีแล้วนะครับแต่ขาดนะครับผู้ประกอบการร่วม10 ปีนะครับดังนั้นเองคือขาดความชัดเจนขาดการพัฒนานะครับทำให้เสียโอกาสนะครับดังนั้นเองนะครับผมเองก็มีข้อเสนอแนะนะครับในเรื่องการ ปฏิรูปนะครับอยู่3เรื่องนะครับคือเรื่องที่1นะครับก็โปรดให้เร่งรัดดำเนินการหาผู้รับสัมปทานนะครับมาประกอบสถานีบรรจุ และก็แยกสินค้ากล่อง ICD ลาดกระบังนะครับโดยเร็วนะครับเพื่อ ในการดำเนินการปรับปรุงพัฒนาสถานีดังกล่าวนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกความรวดเร็วนะครับให้ตรงต่อเวลาลดต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็รวมทั้งถึงมีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตราบใดที่สถานีดังกล่าวนะครับเป็นสถานีหัวใจหลักในการขนส่งสินค้าเราแต่ไม่มีเจ้าภาพไม่มีผู้ประกอบการดังนั้นเองจึงไม่มีการพัฒนานะครับอยู่ในการสุญญากาศนะครับก็ขอฝากนะครับทาง คณะกรรมการปฏิรูปประเทศนะครับช่วยไปผลักดันหรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าหาทางออกสู่ให้เร็วขึ้นนะครับถ้ายิ่งช้าไปไม่มีอะไรดีนะครับเพราะว่าล่วงเลยมาร่วม10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ ปี 2554 นะครับ ข้อที่2นะครับก็อยากจะให้เร่งรัด พระราชบัญญัตินะครับขนส่งทางรางพศนะครับเพื่อ และเพื่อ สร้างกฎเกณฑ์หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องในการขนส่งทางรางรวมทั้งส่งเสริมกฎหมายเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับและสนับสนุนการพัฒนา อย่างระยะยาวนะครับในโครงสร้างขนส่ง นะครับในการขนส่งเพราะว่า ตอนนี้เองเนี่ยเรามีกรมขนส่งทางรางมีแต่กรมขนส่งทางรางแต่เราไม่มีพรบขนส่งทางรางนะครับเหมือนยักษ์ไม่มีกระบองนะครับกฎเกณฑ์กติกาก็ไม่มีดังนั้นเองการทำอะไรก็ไม่มียังใช้ระเบียบเดิมๆอยู่เราบอกว่าเราจะเป็นเข้าสู่การปฏิรูปประเทศนะครับและการส่งเสริมการส่งทางรางนะครับแต่กฎเกณฑ์และกติกาเรายังไม่มีนะครับอย่างข้อที่1บอกว่า ในระยะสั้นนั้นผู้ประกอบการเราก็ยังไม่มี ระยะที่2คือไม่มีพรบที่จะมาอำนวยความสะดวกส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการนั้นทำงานได้แล้วก็อันที่3นะครับคือส่งเสริมให้เอกชนมาดำเนินการขนส่งทางรางอย่างเสรีและเกิดความประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้สูงขึ้น นะครับอย่างที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายหลายท่านแล้วนะครับถ้าเกิดยังปล่อยให้ทางราชการนะครับเขียนกฎเกณฑ์เองบริหารเองจัดการเองนะครับประสิทธิภาพ จะสู้เอกชนไม่ได้โดยเฉพาะการขนส่งสินค้านะครับการสินค้าส่งออกนำเข้าต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับทางเชิงธุรกิจดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรายังไม่เปิดโอกาสให้เอกชนหรือส่งเสริมให้เอกชนมาดำเนินการนะครับเราจะแข่งขันไม่ได้นะครับจะไม่เสียโอกาสแล้วก็จะทำให้ประสิทธิภาพขีดความสามารถของไทยต่ำลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่เป็นไปตามแผน ยุทธศาสตร์แผนปฏิรูปประเทศที่วางไว้นะครับและแม้กระทั่งไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดไว้ดังนั้นเองนะครับผมเองก็ ขอ สรุปนะครับเร่งรัดในการปฏิรูปนะครับหรือตัวรอของเราคือตสลนะครับคือ เพิ่ม การขนส่งสินค้าทางรางเพื่อลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและสนับสนุนให้มีความสามารถในการแข่งขันเพื่อโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้ดีขึ้นนะครับถ้าตราบใดนะครับถ้าเรายังไม่ปฏิรูปประเทศนะครับเพราะว่าเรื่องการปฏิรูปนั้นมีหลายเรื่องนะครับผมเองก็เพียงพูดด้านเศรษฐกิจแล้วก็พูดเรื่องเดียวใน1ใน55เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเราเองหวังว่าเราจะนำเข้าและส่งออกสินค้าเป็นจำนวนมากแต่ถ้าเราขีดความสามารถในการแข่งขันเราด้อยไปนะครับหรือไม่ปรับปรุงพัฒนาโอกาสนั้นจะเสียไปนะครับดังนั้นเองผมก็ขอฝากนะครับในประเด็นที่จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยปรับปรุงและพิจารณาเร่งรัดการปฏิรูปต่อไปครับขอบคุณครับ